ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็มารีวิวเกี่ยวกับเมาส์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Logitech นะครับ502 Hero นะครับ เป็นเมาส์ gaming นะครับผม ก็มีปุ่มอยู่ 11 ปุ่มนะครับ ก็ผมจะรีวิวสไตล์ของผมนะครับ ง่ายๆในการใช้งานนะครับ ที่ผมชอบก็คือเมาส์ตัวนี้คือ feeling เขาจะมาล็อกตรงนี้นะฮะปุ่มนะครับเขาสามารถ คลายล็อกและให้เลื่อนแบบหมุนไวๆได้นะครับนะ จากที่ลองใช้งานพวกเฟซบุ๊กอะไรเงี้ย มันก็ต้องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะฮะ แบบเราเลื่อนหน้า feed อย่างเงี้ย เลื่อนลงมาหน้า feed เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ มันก็มีช่วงที่แบบ ชะงักนิดนึง แล้วมันก็เลื่อนลงมาต่อนะฮะ ก็ได้ไว แต่ก็พูดถึงมันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้คะแนน มันก็ feeling มันก็หมุนดีอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการ แต่ต้องใช้งานจริงๆก็ต้องกดล็อกไว้นะฮะ ก็จะเลื่อนอย่างนี้ ก็แต่ ความรู้สึกมันก็ยังไม่แบบ smooth นะฮะ ยังเลื่อนแบบว่าไม่ smooth เท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะครับ เพราะใช้งานได้สารพัดประโยชน์ ตัวนี้ก็มีหันซ้ายหันขวาได้นะครับ ในการใช้ ผมลองให้ดูนะครับผม แล้วก็ในเมาส์ตัวนี้ก็สามารถถ่วงน้ำหนักได้นะฮะ ถ่วงน้ำหนักข้างล่างได้นะครับผม เดี๋ยวกันนะฮะ ก็เราเปิด เขาเปิดฝาหลังออกมานะครับ ก็จะมีตัวถ่วงน้ำหนักนะฮะ ก็จะมีที่ถ่วงน้ำหนักมาให้แถมในกล่องนะครับผม ครับ ก็จะเป็นตลับแบบนี้นะครับ เก็บมาให้นะฮะ แถม เป็นตะกั่วนะครับ ถ่วงน้ำหนักใส่ลงไปนะครับ ก็จากที่ลองใช้งานผมชอบเมาส์ที่ถ้าเบาไปเนี่ย เขาจะไวมากนะฮะ หน้าไวก็เลยถ่วงน้ำหนักไว้ 2 อันก็โอเคนะครับ พวกเกม ต่างๆก็แบบ โอเคครับ smooth ครับ feeling ดี แต่สายรุ่นใหม่นี่จะเป็นสายยางนะครับ สายยางนะฮะ ไม่ใช่สายถักนะครับ เป็นสายยางนะฮะ บอกรุ่นใหม่จะเป็นสายยางนะครับ ผมหาสายถักไม่เจอ เดี๋ยว แล้วก็มีปุ่ม ถ้า ปุ่มเซต DPI นะครับ แบบพวกสาย sniper คือ กดไว้ DPI เขาจะแบบค้างเป็นค่าต่ำสุดนะฮะ แล้วก็เล็งยิงอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ DPI ปุ่ม forward backward นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ DPI จากวน loop นะครับ VPI DPI มาก DPI น้อยลงมานะครับ เราเซตที่ Macro App ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ Macro App นะครับ แล้วก็ มีปุ่มตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งนะฮะ อันนี้ปุ่มล็อกเมาส์นะครับ เดี๋ยวทดสอบการใช้งานที่หน้าจอนะครับผม สำหรับปุ่มด้านซ้ายด้านขวาก็ปัดซ้ายปัดขวาก็จะมีประโยชน์นะครับในเลื่อน scroll bar ไปนะครับผมสมมุติเช่นอย่างนี้นะฮะสมมุติเช่นอย่างนี้แบบมันจะเลื่อนแถบข้างล่างเห็นไหมฮะ นะครับผมกดไปเนี่ยกดซ้ายกดขวาเนี่ย จะเลื่อนอย่างเงี้ยนะจะแบบว่าไม่ต้องเลื่อนนะฮะไม่ต้องแบบว่ามานั่งคลิกข้างล่างนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดู feeling ของscroll bar ตัวล็อกข้างบนนะครับผม สักครู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนตัวเลื่อนดูนะครับว่าเขาจะเลื่อนลงมาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะฮะเดี๋ยวลองที่คลิกที่หน้าจอก่อนนะครับผม โอเคลองเลื่อนดูนะครับ โอเค เลื่อนลงมาแล้วเห็นไหมครับเขาก็ จะค้างนิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจนถึงสิ้นสุดเลยนะฮะ เลื่อนกลับด้านบนก็นะฮะไวเหมือนกันนะครับอยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ ถ้ามีไฟล์รูปลงมา ก็สบายทำงานได้สบายนะฮะตัวเนี้ย เลื่อนลงมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะ แป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับ ก็โอเคนะครับแต่ใช้จริงๆก็ไวไปฮะมันจะแบบว่าสมมติดูเฟซอย่างเงี้ยมันจะแบบข้ามภาพที่เราดูไปก็ต้องกดล็อกไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ smooth นะครับผม สำหรับการใช้งานโปรแกรมเดี๋ยวเราดูหน้าตาโปรแกรมนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม สำหรับหน้าตาโปรแกรมนี้ผมไม่ได้อัดหน้าจอนะครับก็ดูใช้งานคร่าวๆนะครับในส่วน G500 Hero นะครับก็โหลดจะมี DPI นะครับปรับได้ สูงสุดที่ราวๆ 25,600 นะครับปรับได้สูงสุดเลยก็คือจะไวกันมากเลยนะฮะไวกระฉูดเลย ปรับได้ fix ได้นะครับเรียกว่าเมาส์แค่10,000นี่ก็ไวแบบตาม pointer ไม่ทันแล้วนะฮะ ตาม pointer ไม่ทันแล้วตามไม่ทันแล้วนะฮะ แต่ถ้าปรับไปถึงระดับนี้ก็นะฮะก็ข้ามไปเลย pointer ก็จะข้ามแบบไม่ทันนะต้อง ถ้าทันก็ต้องถ่วงน้ำหนักเมาส์สักนิดนึงนะครับผม โอเคครับปรับต่ำสุดก็สาย sniper หรือใช้งานขยับน้อยๆก็ ราวๆที่100นะฮะก็จะเลื่อนแบบ นี่อันนี้ผมเลื่อนแบบโยกสุดๆแล้วเมาส์ก็จะได้แค่นี้ระดับแค่นี้นะ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับไปค่าเดิมก่อนนะครับ กลับไปค่าที่ใช้ประจำนะฮะ 2400 ก็ในส่วนหน้าจอปรับแต่งนะครับก็จะมีค่าเซต DPI เมาส์นะครับปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปรับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าค่าอะไรนะครับ แล้วก็มีส่วนของคำสั่ง macro นะครับ ปรับได้อีก รู้สึกว่าน่าจะ 11 ปุ่มบวก 2 ก็เป็น 24 นะครับ เพราะเขาจะมีโหมดที่ shift ก็มีคำสั่งพวก command ต่างๆของ Windows นะครับ เราลากไปใส่เลย สมมุติว่า ผมจะเอา ปุ่มนี้เป็นปิดหน้าจอก็แค่ลากไปใส่นะฮะ ลากไปใส่นะครับ ลากไปใส่แค่นี้ปิดแอปไม่ปิดแอปนะครับ แล้วก็ key นะครับ เพิ่มได้นะฮะ key ว่าจะใส่อะไรนะครับ Action Action นี่ก็พวกเกมน่าจะใส่เกมนะครับ ใส่โปรแกรมต่างๆนะฮะ ว่าให้ปุ่มไหนเราก็ลากได้เหมือนกันนะ ลากเข้าไปใส่ได้เหมือนกัน นะฮะ ปุ่มไหน ลากไปใส่นะครับว่าใช้ใน Action อะไรนะครับ Macro นะครับ ก็มี create new macro ก็มีสามารถสร้างเงื่อนไขได้หลายรูปแบบนะครับ ว่าจะต้องการแบบ เงื่อนไขแบบไหนนะครับผม นะฮะมีนะครับแบบว่าทำงานแบบว่าครั้งเดียวทำงานหลายครั้งแล้วก็แบบหยุดได้แล้วก็แบบทำเป็น scene นะครับ ทำเป็น scene แต่ผมก็ยังไม่ลองเล่นดูเลยทำเป็น scene นี่แบบว่าประมาณว่าน่าจะสร้างเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขอยู่ในเป็นฉากหนังนะฮะเป็นเรื่องเดียวกัน ก็อันนี้ขอโทษทีครับเป็นเรียก sequence นะครับ ก็น่าจะทำงานเป็นลำดับขั้นตอนนะครับว่า มี ลำดับขั้นตอน 1 เสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนที่ 2 อะไรเงี้ยนะฮะหรือแบบมีเงื่อนไขแบบหยุดรอ holding นะครับ แล้วก็ กดเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่เล่นไม่ได้ครบครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะ ในส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่ค่อยใช้พวก macro เท่าไหร่นะฮะก็ ปรับแต่งได้หลายรูปแบบนะครับ Create แล้วก็ System สุดท้ายนะฮะก็ว่าจะเลื่อนเป็นอันไหนนะครับ System ของเมาส์นะครับ ปรับได้ว่า จะเปลี่ยนปุ่มไหน เป็นปุ่มไหนนะครับ แล้วเขารู้สึก และสุดท้ายก็ในส่วนของไฟนะฮะไฟ นะครับปรับรูปแบบไฟว่าจะให้เป็นไฟแบบไหนนะฮะ แล้วก็ปรับช้าปรับไวนะครับ ปรับความสว่าง ปรับเอลโลโก้ในส่วนของไฟก็จะมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้ฮะแค่2ที่นะฮะผม โอเคครับ แล้วก็ส่วนโปรแกรมนี่ผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะฮะ เลยไม่กล้าบอกรายละเอียด ถ้ายังไงค่อยๆเล่นไปก็อาจจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับว่า ปรับแต่งพวก macro นี่มีอะไรที่มันสนุกๆและปรับแต่งได้นะครับ แต่เท่าที่ดูมาคือเราสามารถปุ่มข้างๆนี้เราสามารถ ปรับเป็น2แบบกดแบบคล้ายๆ shift นะครับกด shift 1แล้วก็ได้อีกปุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพิ่มเป็นโหมด2โหมดนะครับ เป็นโหมด G Shift นะครับ สามารถได้ เพิ่มได้อีกคือว่าเพิ่มคำสั่งมาโครได้อีกนะฮะแบบโหมด G Shift อย่างเงี้ยเอาเข้าไปอีกนะครับโหมด G Shift เห็นไหมครับสังเกตว่าโหมดธรรมดา Default เนี่ยปุ่มนี้เป็น DPI Shift นะครับแต่ถ้าจับโหมด G Shift คือเวลาเรากดปุ่ม2ปุ่มพร้อมกันแล้วไปที่ตัวนี้ก็จะได้อีก นะฮะ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ forward ก็สามารถเราก็ เพิ่มได้อีกนะครับผมในปุ่มของ มาโครนะครับเท่ากับว่า น่าจะมีทั้งหมด22ปุ่มนะครับในเมาส์ตัวเดียวกันนะฮะ เนี่ยฮะสามารถใส่ได้อีกนะครับ ธรรมดาอันเดิมแล้วกดปุ่ม G Shift นะครับผม ก็ในส่วนของหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นราวๆนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็ผมยังไม่ค่อยแม่นอะไรเท่าไหร่เลยก็ซื้อมาแต่คือ feeling ดีครับเล่นเกมสนุกแล้วก็เมาส์แบบ จับไปก็แบบชินมือนะครับสำหรับคนที่ มือ เรียกผมว่าก็มือกลางๆไม่มือใหญ่มากนะครับก็เต็มมือนะครับก็จับได้พอดีนะฮะ จับได้พอดีถ้าถ่วงน้ำหนักถ้าใครที่ชอบเบาๆ ก็ไม่ต้องถ่วงน้ำหนักถ้าใครที่ชอบแบบหนักๆก็นะฮะพอดีนิดเดียวแล้วก็ปรับ DPI เอานะฮะถ้าเกมก็ไม่ต้องแบบไม่หมุนมากครับพอดีกำลังดีเลยกำลังแบบดีมือ feeling ดีครับไม่ ถามว่าหนักไหม ผมไม่เคยใช้เมาส์เบานะผมก็ใช้เมาส์หนักๆมาก็เลยชินว่าโอเคมันไม่หนักเท่าไหร่อ่ะมันเลื่อนนิดนึงมันก็ไปแล้วฮะเลื่อนนิดนึงก็ไปแล้วแบบ ถ้าแบบว่าขอโทษทีนะครับขออนุญาตแบบว่าใช้แผ่นรองเมาส์ถ้าเลื่อนนิดนึงก็แบบปึ๊บไปแล้วไปขนาดนี้แบบไปแบบครึ่งจอแล้วฮะก็อยู่ที่ปรับ DPI เหมือนกันนะฮะ ไม่ให้เลื่อนมากหันซ้ายหันขวาก็ไปไวหมดแล้วไม่แบบไม่หลุดโค้งอะไรขนาดนั้น ก็ฝากไว้รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับสำหรับคนที่อยากได้เมาส์ตัวใหม่นะครับแล้วก็ สนใจ G502 นะครับ Hero นะครับรุ่นนี้ก็ได้อเนกประสงค์หลายอย่างนะครับท่องเว็บเล่นเน็ตแล้วก็ มาโครพร้อมนะครับเล่นเกมก็ดีมากได้ feeling นะครับได้ feeling ดีจับถนัดมือนะครับ ถนัดมือครับคลิกถนัดมือไม่ ถามว่าลั่นไหมผมก็ไม่ลั่นนะผมก็ไม่โดนปุ่มอะไรก็ปกติ นอกจากว่าถ้าจะลั่นก็ถ้าโดนตรงนี้หน่อยๆแบบพวก DPI อะไรเงี้ยครับก็ปิดไปซะแต่แบบก็ไม่โดนแล้วฮะก็พอดีคลิกได้พอดีไม่โดนส่วนปุ่มตรงนี้ก็ไม่เคยไปโดนไม่เคยไป ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็ ปกติอะไรนะครับไม่ลั่นนะครับ ไม่ลั่นไปโดนแล้วก็เหมาะมือพอดีนะครับก็ผ่านมาผ่านไปนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับสวัสดีทุกท่านครับ